ครับบทที่ 1 เรื่องธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะครับ มาที่หน้าที่1นะครับถ้าเราสังเกตเห็นรูปภาพนะครับเห็นรูปภาพเป็นรูปกลมๆนะครับที่กำลังเหมือนกับมีสิ่งมีชีวิตนะครับม้วนตัวอยู่นะครับแต่เราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่า ในรูปภาพเนี่ยครับเป็นรูปภาพของสิ่งมีชีวิตหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตกันแน่นะครับ นักชีววิทยานะครับเขาใช้เกณฑ์นะครับใช้เกณฑ์ในการแบ่งว่าสิ่งนี้คือสิ่งมีชีวิตนะครับกับสิ่งนี้ นะครับไม่ได้เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ข้ามมาที่หน้าที่2นะครับ เราจะเห็นว่า สิ่งมีชีวิตนะครับจะต้องมีการสืบพันธุ์นะครับสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการสืบพันธุ์ สังเกตรูปภาพด้านล่างสุดนะครับ สังเกตรูปภาพด้านล่างสุด เป็นการเปลี่ยนแปลงของแหงนแดงในอ่างนะครับ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจะเห็นว่ามีแหงนแดงอยู่ น้อยมากนะครับอยู่นิดหน่อยไม่เต็มอ่างนะครับแต่พอระยะเวลา4สัปดาห์ ผ่านไปนะครับพอระยะเวลา4สัปดาห์ผ่านไปแล้วจะเห็นว่าแหงนแดงนะครับมันเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วก็ เกือบเต็มอ่างเลยนะครับเป็นสีเขียวเกือบเต็มอ่างเลยอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีการเพิ่มจำนวนเกิดขึ้นนะครับแหงนแดงตรงนี้มันเพิ่มจำนวนได้ด้วยตัวเองนะครับมันเพิ่มจำนวนได้ด้วยตัวเองนะครับเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการสืบพันธุ์นั่นเองนะครับก็คือสิ่งมีชีวิตมันมีการสืบพันธุ์แล้วก็มันมีการเพิ่มจำนวนขึ้นมานะครับแล้วสิ่งที่เพิ่มจำนวนขึ้นมาเนี่ยก็มีลักษณะทางพันธุกรรมนะครับก็มีลักษณะ พันธุ์นะครับที่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตต้นแบบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสงสัยว่ารูปภาพหน้าแรกนะมันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าอย่างแรกเลยเราต้องดูว่ามันสามารถเพิ่มจำนวนได้ไหม นะครับมันมีตัวกลมๆนะครับมีลักษณะเป็นเกล็ดแบบนี้อยู่อีกหรือไม่นะครับ ถ้าปรากฏว่าเราเห็นลักษณะแบบตัวลักษณะแบบนี้อยู่เยอะมากนะครับแล้วมันเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆนะครับเราลองทำการทดลองดูนะครับแล้วมันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไป นั่นก็อาจจะแสดงว่ามันก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับปากกาดินสอหรือว่าก้อนหินนะครับ เราทิ้งมันไว้ สักประมาณ1เดือน1ปีนะครับเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นแบบในลักษณะการเพิ่มจำนวนขึ้น นะครับ หรือบางทีมันยังคงมีจำนวน1อันวางไว้อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็สลายตัวไปตามกาลเวลาของมันนะครับมันจะไม่มีการเพิ่มจำนวนขึ้นสิ่งนั้นเราเรียกว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับแต่ถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเมื่อไหร่นะครับ มันจะต้องเพิ่มจำนวนได้อันนี้คือสิ่งแรกนะครับ กิจกรรมนะครับที่ 1.1 นะครับลองมาดูนะครับ จงสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตในภาพนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่ 1.1 มีข้อกอไก่และข้อขอไข่นะครับ อย่างแรกคือเป็นลักษณะเป็นเหมือนปลาดาวนะครับปลาดาวนะครับ และเรา ก็ลองมีการแบ่งครึ่งนะครับตัดครึ่งปลาดาวคือออกเป็น2ส่วนนะครับปรากฏว่า จะได้ปลาดาว2ตัว ขึ้นมาใหม่ นะครับ กับข้อขอไข่นะครับเป็นจิ้งจกนะครับเป็นจิ้งจก จิ้งจก แล้วก็มีการ ตัดหางไปนะครับปรากฏว่ามีการงอกของหางขึ้นมาใหม่ ลองเปรียบเทียบว่าภาพกอและภาพขอเนี่ยครับเป็นการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตหรือไม่หรือว่ามันมีการสืบพันธุ์เกิดขึ้นหรือไม่นะครับเพราะเหตุใด นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับข้อกอไก่เนี่ยเป็นการพอเราตัดครึ่งปลาดาวแล้วนะครับแล้วก็ปลาดาวถูกแบ่งออกเป็น2ซี่จะเกิดปลาดาว ใหม่นะครับ2ตัวนะครับเกิดปลาดาวใหม่2ตัว แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีลักษณะ อวัยวะแล้วก็มีเมตาบอลิซึมที่ โดดที่แตกต่างกันในแต่ละตัวนะครับ แต่ขอไข่นะครับ พอหางจิ้งจกหลุดออกนะครับ หรือหางจิ้งจกถูกตัดไปนะครับปรากฏว่า มันก็ยังคงเป็นจิ้งจก อยู่1ตัวนะครับไม่มีการเพิ่มจำนวนขึ้นเป็น2นะครับแสดงว่าอย่างข้อขอไข่เนี่ยนะครับมันไม่จัดว่าเป็นการสืบพันธุ์ เพราะว่าลักษณะของการสืบพันธุ์คือมันต้องมีการเพิ่มจำนวนเกิดขึ้นมาใหม่นะครับจาก1เป็น2นะครับ แต่กอไก่เนี่ยจัดเป็นการสืบพันธุ์นะครับ โอเค หน้าที่4นะครับหัวข้อที่ 1.1.2 นะครับ ก็คือ สิ่งมีชีวิตนั้นนะครับต้องการพลังงานนั่นเองต้องการพลังงานแล้วก็ต้องการสารอาหารนะครับ ซึ่งสารอาหารที่สิ่งมีชีวิตรับประทานเข้าไปกินเข้าไปนะครับก็จะเปลี่ยนรูปกลายไปเป็นพลังงานที่เอาไปใช้ในอวัยวะเอาไปใช้ภายในเซลล์นั่นเองนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงกับในส่วนของวิชาฟิสิกส์นะครับเขาบอกว่าตามกฎของการอนุรักษ์พลังงานนะครับพลังงานนั้นมันไม่ได้สูญหายไปไหนใช่ไหมครับแต่มันจริงแล้วพลังงานนั้นมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นรูปอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่น เปลี่ยน จากพลังงานแสงมาเป็นพลังงานเคมีนะครับแล้วเก็บสะสมเอาไว้อย่างเช่นใน สิ่งมีชีวิตจำพวกพืชนะครับที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับ สิ่งมีชีวิตจำพวกพืชจะสามารถจับพลังงานของแสงได้มาใช้นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานเคมีนะครับแล้วก็มาสร้างเก็บสะสมไว้ในรูปของกลูโคสหรือในรูปของอาหารนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถส่งต่อพลังงานเหล่านี้ไว้ไปให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆได้นั่นเอง นะครับ ซึ่งกระบวนการพลังงานในสิ่งมีชีวิตนะครับในสิ่งมีชีวิตปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์หรือกิจกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตเราเรียกรวมกันว่าเมตาบอลิซึมนะครับเมตาบอลิซึม ซึ่งเมตาบอลิซึมนะครับ จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนของการสร้าง นะครับส่วนของการสร้างแล้วก็ส่วนของการสลายนะครับการสร้างพลังงานแล้วก็การสลายพลังงาน ถ้าการสร้างนะครับ เมตาบอลิซึมนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือการสร้าง แล้วก็การสลาย ถ้าการสร้างก็คือจากสารอะไรครับจากสาร เล็กนะครับการจากสารขนาดเล็กประกอบขึ้นเป็นสารขนาดใหญ่ แต่ถ้าการสลายก็คือการ ทำให้สารโมเลกุลใหญ่นะครับ ให้กลายเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กลงนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้คือเมตาบอลิซึมซึ่งถ้าเป็นการสร้างนะครับถ้าเป็นการสร้างเราจะเรียกว่าอนาบอลิซึมนะครับ หรือ anabolic นะครับ anabolism แต่ถ้าเป็นการสลายเราจะเรียกว่า catabolism นะครับ อันนี้คือปฏิกิริยาเคมีของภายในสิ่งมีชีวิตนะครับก็จะมีการสร้างอย่างเช่นถ้าการสร้างก็อย่างเช่น การสร้างน้ำตาลนะครับการสร้างน้ำตาล นะครับของพืชนะครับแล้วก็ จากเปลี่ยนจากสารโมเลกุลเล็กๆที่มีคาร์บอนจำนวนน้อยนะครับขึ้นเป็นคาร์บอนที่มีจำนวนโมเลกุลขนาดใหญ่ขึ้นกลายเป็น น้ำตาลนั่นเองหรือน้ำตาลกลูโคสเนี่ยครับมาเชื่อมต่อพันธะกันก็กลายเป็น คาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ขึ้นกลายเป็นพวกแป้งนะครับหรือว่าการรับประทานน้ำตาลของมนุษย์นะครับของสิ่งมีชีวิต พวกสัตว์เข้าไปนะครับ รับประทานไปแล้วนะครับน้ำตาลที่เป็นส่วนเกินก็จะถูกเก็บสะสมไว้ในรูปของไกลโคเจนนั่นเองนะครับนี่คือการสร้างสารเล็กให้เป็นโมเลกุลของสารใหญ่ ส่วนการสลายนะครับก็อย่างเช่นการรับประทานพวกแป้งนะครับพวกแป้งแล้วก็จะมีการย่อยเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วจะได้สารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กลงก็คือเป็นกลูโคสนะครับและกลูโคสก็จะถูกเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นอีกเพื่อให้ได้พลังงานออกมานะครับ อันนี้เราเรียกว่ากระบวนการแคตาบอลิซึมนะครับ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีกระบวนการสร้างนะครับแล้วก็มีกระบวนการสลายนะครับพลังงานภายในสิ่งมีชีวิตเองนะครับ เราต้องสังเกตว่ามันมีหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีไม่จัดเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นพวกพืชเนี่ยครับ พวกพืชสิ่งมีชีวิตพวกพืชเนี่ยเราสังเกตได้อย่างไรว่ามัน เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับก็เพราะว่ามันสามารถสร้างอาหารเองได้นะครับมันสามารถสร้างอาหารเองได้แล้วก็ มันสามารถเพิ่มจำนวนได้ ใช่ไหมครับเหมือนกับหัวข้อที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นนะครับ โอเคครับ หน้าที่5นะครับ หัวข้อที่ 1.1.3 นะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับมีการเติบโตนะครับแล้วก็มีอายุไขและขนาดจำกัดนะครับ สืบเนื่องมาจากในปัจจัยนะครับในเกณฑ์ข้อแรก ที่สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการสืบพันธุ์ใช่ไหมครับพอมีการสืบพันธุ์เพิ่มจำนวนแล้วนะครับสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีการเติบโตขึ้น นะครับมีการเติบโตขึ้นมา ซึ่งสังเกตได้ง่ายนะครับก็คือมี สิ่งมีชีวิตมีขนาดที่เปลี่ยนแปลงไป การเติบโตนี้มีหลายแบบนะครับตั้งแต่การเพิ่มขึ้นของขนาดใช่ไหมครับมีการแบ่งเซลล์เกิดขึ้นนะครับมีการแบ่งเซลล์มีการเพิ่มจำนวนเกิดขึ้น แล้วก็มีการขยายขนาดเกิดขึ้น นะครับอย่างเช่นต้นไม้เราอาจจะวัดจากความสูงของต้นหรือว่าขนาดของลำต้นที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ เหมือนกับหรือ ถ้าเป็นมนุษย์นะครับเราก็อาจจะวัดจากน้ำหนักตัวนะครับและความสูงขนาดกะโหลกศีรษะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเรียกเป็นการเจริญเติบโตขึ้นนะครับ สังเกตรูปภาพในหน้าที่5นะครับ เป็นรูปภาพการเจริญเติบโตของผีเสื้อไหมนะครับผีเสื้อไหมนะครับเริ่มจากตั้งแต่แรกเลย หลังจาก ผีเสื้อไหมเพศผู้และเพศเมียมีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นนะครับก็จะมีการวางไข่ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นพอวางไข่แล้วนะครับก็จะเกิดหนอนขึ้นมานะครับซึ่งก็คือตัวอ่อนนะครับเป็นหนอนขึ้นมา หนอนก็จะมีการขยายขนาดขึ้นอีกนะครับก็มีการขยายขนาดขึ้นก็มีการกินอาหารนะครับต้องการมีการกินอาหาร มีการขับถ่ายนะครับมีการย่อยอาหารนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นดักแด้นะครับ มีการเปลี่ยนรูปนะครับ พอระยะเวลาผ่านไปก็จะกลายไปเป็น ก็จะออกมาจากรังดักแด้ก็กลายเป็นผีเสื้อ ตัวเต็มวัยนะครับผีเสื้อตัวเต็มวัยที่พร้อมที่จะเข้าสู่การผสมพันธุ์ต่อไปแล้วก็ขยายสปีชีส์นะครับหรือว่าขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองนะครับ จากวงจรนี้จะเห็นว่าเราจะเห็นว่าตั้ง ผีเสื้อออกมาตั้งแต่ออกมาจากไข่ใช่ไหมครับออกมาจากไข่ซึ่งตัวเล็กมากๆก็จะกลายเป็นหนอนตัวเล็กก่อนแล้วก็มีการขยายขนาดเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปร่างนะครับไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยนะครับ อันนี้คือเป็นวงจรการเติบโตของผีเสื้อไหมนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีโครงสร้างมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตหลายชนิดนะครับอาจจะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นผีเสื้อไหมนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็น ลักษณะเดียวกับผีเสื้อไหมก็จะเป็น ผีเสื้อยุงกบนะครับเราเรียกพวกนี้ว่ามี metamorphosis นะครับถ้ามี metamorphosis จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างเห็นได้ชัด นะครับ แต่อย่างเช่นมนุษย์อย่างเช่น ไก่นะครับ พวกนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ metamorphosis นะครับหรือว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง นะครับโครงสร้างต่างๆนะครับอย่างเช่นมนุษย์พอเกิดออกมานะครับพอเกิดขึ้นมาก็จะ มีแขนมีขานะครับมีลำตัวนะครับแล้วก็จะมีการขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของโครงสร้างภายนอกที่เห็นได้ชัดเจน นะครับ แล้วก็อันนี้คือมีการเติบโตนะครับแล้วก็สิ่งมีชีวิตก็ต้องมีอายุขัยแล้วก็ขนาดจำกัดนะครับพอสิ่งมีชีวิตเติบโตไปถึงจุดใดจุดหนึ่งแล้วนะครับสิ่งมีชีวิตก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่คงที่นะครับหรือว่าแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงต่อไปแล้วนะครับ นั่นอาจจะหมายถึงสิ่งมีชีวิตนั้นมีการเติบโตเต็มวัยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอายุขัยนะครับตารางที่ 1.1.1 นะครับอายุขัยสูงสุดของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะครับ คนนะครับ อายุขัยสูงสุดถึง120 ปีนะครับ เต่ากาลาปากอสนะครับมีอายุขัยสูงสุดถึง152ปี ช้างอินเดียนะครับอายุขัยสูงสุด70ปีนะครับ แมวอายุขัยสูงสุด27ปีนะครับ ค้างคาวอายุขัยสูงสุด13ปีแล้วก็หนูนะครับอายุขัยสูงสุด3ปีนะครับจะเห็นว่า สิ่งมีชีวิตในแต่ละสปีชีส์หรือสิ่งมีชีวิตในแต่ละชนิดนะครับ จะเห็นว่ามีอายุขัยสูงสุดต่างกันนะครับมีอายุขัยสูงสุดที่ต่างกัน หรือถ้าเป็นพวกพืชนะครับอาจจะมีการแตกต่างกันก็คือมันจะแบ่งเป็นพวกพืชที่มีช่วงอายุสั้นนะครับอย่างเช่นพวกดอกดาวเรืองดอก บานเย็นนะครับถั่วเขียวถั่วลิสงนะครับพวกนี้เติบโตเร็วนะครับเติบโตเร็วแล้วก็ตายไวนะครับเป็นพืชที่มีอายุสั้น แล้วก็พืชบางกลุ่มนะครับเป็นพืชปีเดียวนะครับ อย่างเช่นข้าวอ้อยสับปะรดนะครับ แล้วพืชบางกลุ่มเป็นพวกเป็นพืช2ปีนะครับ แต่พืชบางชนิดนะครับสามารถอยู่ได้ยาวนานมากนะครับมีอายุหลายปีนะครับ อย่างเช่นมะม่วงต้นโพหางนกยูงนะครับจะเห็นว่าเป็นพืชยืนต้นที่มีขนาดใหญ่นะครับมีขนาดใหญ่ พวกนี้ ซึ่งเราสามารถสังเกตปีได้จากการนับวงปีของพืชนะครับการนับจากวงปี แต่ถ้าเป็นพืชที่มีอายุสั้นพวกพืชวง พืชปีเดียวพวกนี้นะครับอาจจะไม่มีวงปีนะครับแต่เป็นพืชที่มีต้นขนาดเล็กนั่นเอง นะครับ สังเกตว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะครับจะมีเขาเรียกว่าอายุขัยนะครับอายุขัยที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าช่วงระยะเวลาการเติบโตเต็มวัยที่แตกต่างกันนะครับ บางตัวอาจจะแป๊บเดียวก็โตแล้วใช่ไหมครับพร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้นะครับไม่กี่เดือนก็พร้อมที่ผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับ แต่บางตัวต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับถึงจะพร้อมเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับ ครับมาที่หน้าที่8นะครับหน้าที่8หัวข้อที่ 1.1.4 นะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งเร้านะครับสิ่งเร้าก็คือ ตัวกระตุ้นภายนอกนะครับคือสภาพแวดล้อมภายนอกที่ ที่เล้าให้สิ่งมีชีวิตนั้นแสดงพฤติกรรมออกมานะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น สิ่งเร้า ที่อยู่ภายในนะครับหรือสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกของสิ่งมีชีวิตก็ได้นะครับ ส่วนพฤติกรรมที่แสดงออกมาของสิ่งมีชีวิตเราเรียกว่าการตอบสนองนะครับหรือว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองนะครับ อย่างเช่นกิ้งกือนะครับกิ้งกือ สมมติเราลองเอา วัตถุไป สัมผัสตัวมันนะครับกิ้งกือจะขดตัวทันทีนะครับ หรือนะครับพืชวงถั่วนะครับพืชวงถั่วนะครับใบมันจะ มีการ หุบแล้วก็บานในเวลาที่แตกต่างกันนะครับ หรือแม้กระทั่งดอกทานตะวันนะครับจะหัน หน้าดอกนะครับเข้าหากับแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ หรือดอกบัวบางชนิดนะครับจะมีการบานในตอนเช้าแล้วก็จะหุบนะครับในตอนเย็นนะครับ หรือ สิ่งมีชีวิตนะครับอย่างเช่นหนูพอเจอแมวนะครับหรือว่าเจอเหยี่ยวนะครับก็จะหนีนะครับหนีเอาตัวรอดนะครับ ซึ่งการสิ่งมีชีวิตมีกลไกในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพื่อ นะครับเพื่อ หาอาหารเพื่อหลบหลีกภัยศัตรูนะครับก็คือเพื่อ การเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อให้สามารถให้ตัวเองสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่สามารถปรับตัวถ้าไม่หนีหรือถ้าไม่สู้ สิ่งมีชีวิตนั้นก็อาจจะตายไปนะครับเป็นกลไกทางชีววิทยาที่อยู่ภายในตัวของสิ่งมีชีวิตเองนะครับ หัวข้อที่ 1.1.5 นะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับจะต้องมีการรักษาดุลยภาพของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์เซลล์เดียวนะครับอย่างพารามิเซียม นะครับหรืออะมีบานะครับหรือว่าพวกโพทิสนะครับ พวกนี้นะครับพวกสัตว์เซลล์เดียวจะมีโครงสร้าง ของสิ่งมีชีวิตนะครับที่ง่ายมากแล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ นะครับการรักษาดุลยภาพของมันก็คือ จะเป็นลักษณะภาย คล้ายๆกับการรักษาสมดุลของ สิ่งมีชีวิต คล้ายๆกับการรักษาสมดุลของเซลล์นะครับที่จะต้องรักษาเซลล์ให้มี ของเหลวภายในให้สมดุลมีต้อง รักษาค่า pH นะครับต้องรักษา เมตาบอลิซึมต่างๆให้คงอยู่เพื่อให้ตัวเองสามารถอยู่รอดได้นะครับอย่างเช่นพารามิเซียมนะครับในรูปด้านล่างจะมีออร์แกเนลที่สำคัญเราเรียกว่า contractile vacuole นะครับ ซึ่ง ตัว contractile vacuole เนี่ยครับ จะมีอยู่ในเซลล์ ที่ทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลของน้ำแล้วก็ของเสีย นะครับของเจ้าตัวพารามิเซียมนะครับ ก็คือลักษณะการทำงานก็คือ ถ้าหาก พารามิเซียมมีของเหลว ภายในตัวมากเกินไป นะครับ ของเหลวเหล่านั้นก็จะถูกปั๊มนะครับก็จะถูกปั๊มเข้าสู่ contractile vacuole นะครับจนทำให้ contractile vacuole มีการขยายขนาดที่ใหญ่ขึ้น นะครับแล้วก็ค่อยนำของเหลวเหล่านั้นสูบออกจาก นะครับออกจาก ตัวเซลล์นะครับออกจากตัวเซลล์นี่คือการรักษาสมดุลของน้ำนะครับเพราะถ้าหากเรามีปริมาณน้ำภายในเซลล์มากเกินไป นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาจจะทำให้เซลล์ มีขนาดใหญ่ขึ้นมากนะครับใหญ่ขึ้นมากพอใหญ่ขึ้นมากเซลล์ก็อาจจะเต่งนะครับเต่งแล้วก็ท้ายเซลล์ก็ทำให้เซลล์แตกในที่สุดนะครับก็คือทำให้เซลล์ตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเซลล์จึงจำเป็นต้องมีอวัยวะพิเศษนะครับหรือว่ามีกลไกในการรักษาสมดุลเพื่อให้ตัวของมันเองนั้นสามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมได้นั่นเอง นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของพารามิเซียมนะครับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับอย่างเช่น สัตว์เลือดอุ่นนะครับสัตว์เลือดอุ่นอาจจะมีการรักษาสมดุลนะครับถ้าหากสภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นอากาศหนาวขึ้น นะครับอากาศหนาวขึ้น หรืออุณหภูมิภายนอกสูงขึ้นก็คือร้อนนั่นเองนะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับสัตว์ก็คือสัตว์เลือดอุ่นก็จะมีการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับก็มีการเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างเช่นคนนะครับสังเกตง่ายๆคน ถ้าสมมติว่า ในช่วงหน้าร้อนใช่ไหมครับในช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนขึ้นมากนะครับสิ่งที่คนจะทำคือคนจะ หาอะไรเย็นๆใช่ไหมครับมารับประทานใช่ไหมครับแล้วก็หา สถานที่อยู่อาศัยที่มัน เย็นมากขึ้นมีอุณหภูมิที่เย็นมากขึ้นอะไรหรืออาจจะมีการอาบน้ำบ่อยขึ้นนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมของมนุษย์นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงภายนอกสิ่งมีชีวิตก็จะมีการปรับตัวนะครับเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้นะครับเพราะว่า ถ้าสมมติว่า อากาศร้อนมากหรือหนาวมากแต่ว่าคนเรายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมก็อาจจะทำให้มีผลต่อการอยู่รอดนั่นเองนะครับ ต่อไป หน้าที่ 11 นะครับ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีลักษณะที่จำเพาะนะครับจำเพาะ ก็คือสิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับตามยีนนะครับตามยีนหรือ รหัสทางพันธุกรรมที่กำหนดมานะครับจากยีนของพ่อแล้วก็ยีนของฝ่ายแม่นะครับก็คือจากยีนของบรรพบุรุษนั่นเอง นะครับ เราสามารถสังเกต ลักษณะจำเพาะของสิ่งมีชีวิตได้ อาจจะเป็นลักษณะ ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตานะครับก็คือลักษณะภายนอก อย่างเช่นเราสังเกตจากรูปร่างนะครับ ขนาดความสูงสีผิว นะครับลักษณะเส้นขนจำนวนขา นะครับ ลักษณะพื้นผิวว่าเรียบหรือขรุขระนะครับ มีความมันหรือเปล่ามีความแววหรือเปล่านะครับลักษณะของเขานะครับ หรือบางที มันมีลักษณะภายนอกที่ค่อนข้างเหมือนกันเราก็ต้องศึกษาจากลักษณะภายในหรือศึกษาลักษณะจากโครงสร้างนะครับจากกายวิภาคนะครับ หรือแม้กระทั่งบาง เรื่องของพฤติกรรมสิ่งมีชีวิตบางอย่างมีลักษณะรูปร่างภายนอกที่คล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่ เสียงของมันพฤติกรรมของมันอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ อาจจะทำให้มัน พอมันแสดงพฤติกรรมต่างกันนะครับอาจทำให้มัน คิดว่าเป็นคนละพวกนะครับคิดว่าเป็นคนละพวกนั่นเอง นะครับ ซึ่ง ถ้าเราทราบลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันเราก็สามารถเอามาระบุแล้วก็มาจัดประเภทของสิ่งมีชีวิตได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับในหัวข้อที่ 1.1.7 นะครับก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นมีการจัดระบบนะครับมี organization นะครับก็คือมีการทำงานกันอย่างเป็นระบบนะครับมีระเบียบนะครับมีการแบ่งโครงสร้างการทำงานเป็นส่วนต่างๆนะครับอย่างเช่นภายในเซลล์1เซลล์นะครับภายในเซลล์1เซลล์จะมีออร์แกเนลที่ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับบางส่วนทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อส่งออกนะครับบางส่วนทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนเพื่อใช้ภายในเซลล์ นะครับบางส่วนทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแพ็คสารการแพ็คบรรจุการสร้างถุงเวสิเคิลก่อนส่ง ผลิตภัณฑ์นั้นออกไปจากเซลล์นะครับ หรือบางตัวที่พี่เคยพูดมาก่อนหน้านั้นนะครับก็คือส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลของเซลล์นะครับอย่างเช่นของพารามิเซียมก็จะมี contractile vacuole นะครับ จะเห็นว่าถ้าขาดระบบใดระบบหนึ่งถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะครับสิ่งมีชีวิตก็อาจจะตายได้นะครับอาจจะตายได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีเราเรียกว่าที่มี พัฒนาการมีวิวัฒนาการที่สูงขึ้นมาและสามารถเอาตัวรอดได้จนถึงปัจจุบันสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นั้นจะสามารถ จะมี การจัดระบบภายในร่างกายนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับเพื่อให้สามารถ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับอันนี้คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับทั้ง7อย่างนั่นเอง นะครับ